เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ FWC ใน Minecraft เอ่อมินิเกมนะ เราก็มาเล่นมินิเกมสงครามบนเตียงเช่นเคย เออผมชอบบ้าสงครามบนเตียงเนี่ยแบบ เออไอมันเป็นแบบ เออเขาเรียกว่ามินิเกมโปรดเลยคือมันก็มันอ่ะ มัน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 อยู่อ่ะ โคตรมันเลยแหละ โอเค แล้วก็จากหลังจากที่เราก็ อืม หลังจากที่เราทำอะไรเปล่า <laughs> หลังจากที่เราเออโชว์กากไปเยอะแล้วเราจะมาโหดใน part นี้แหละเอา โอ้โห เกือบถึงเรือเหาะแล้ว โอ้เพื่อน เพื่อน อ่ะ โอเค แล้วก็จะมาเล่นมินิเกมสงครามบนเตียงนั้น เราจะมาเล่นคนเดียวนะ เพราะว่า เออ เพราะว่ามันเป็นมินิเกมคนเดียวอันนี้ <laughs> กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าทำไมมันได้เล่นคนเดียว โอเค แล้วก็เก็บ iron ก่อนตอนนี้ อ่ะ ก็รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ให้มันลงมา โอ้โห แล้วก็บ่นไปด้วยดูไปด้วยว่าทีมอื่นเขาทำอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลัง โอเค ตอนนี้มันก็มีอยู่ สิบสองทีม นี่นี่อ้อมเลยเห็นไหม เออ เราก็จะนี่พุ่งไปตรงนู้นเลยตรงกลางเลย เราจะไปเก็บเอาเพชรแล้วเอาธนูนะ อ่าเอาธนูมาไล่ยิงคนอื่นเขานี่ไม่มาไล่ยิงตูดเขา <laughs> โอเค เดี๋ยวเราซื้อบล็อกก่อน โอ้บล็อกอ่ะห้าพอดีเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวเราก็ต่อไปเลย โอ้โห ต่อไปตรงนี้ก่อนวะ ต่อไปตรงนี้ก่อนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต่อไป โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตกเฉย ฮัลโหล my friend โอ้โห ตก <laughs> ทำไมกูตกง่ายจังวะ ก็กดชิปแล้วนะ มันทำไมตกอ่ะ คือเพราะอะไร เออ เราอาจจะแบบซิกแซกเกินไปก็ได้ไม่แน่นะ เออ ก็โชว์กากไปทีนึงนะ โอเค ทีนี้จะต่อไปจริงจังแล้ว เออ เราไม่ได้ตกมานานแล้ว เอา เราอาจแบบจะเผลอตกอะไรงี้ <laughs> กูก็อ้างได้ไป โอเค เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวมีคนปะ รู้สึกว่าจะไม่มีคนไปนะ ตรงนั้นมันก็ อ่ะ โอเค แล้วก็ต่อไปเลย อ๋อ เรา อ๋อ เมื่อกี้ผมเผลอไปกดอันนี้ไอไอวิ่งนะ เออ มันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ กูก็เลยโชว์กากไปทีนึงเลย เป็นไง เออ โอเค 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 เฮ้ย ได้เพชรว่ะ เพชรอยู่สามก้อน โอ้โห เอาธนูมาไล่ยิงคนอื่นเขาดีกว่า <laughs> โอเค อือหือ ตอนนี้เราก็มีอยู่นิดนึง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำบล็อก เราซื้อบล็อกไม้ก่อนดีกว่า เผื่อมันจะมีคนมาหลอยของเรานะ เออ เราก็ ใส่บล็อกไม้ไปก่อน โอเค นี่ เพราะว่าเขาต้องมีขวานนะถึงจะมาตีได้ใช่ป่ะ เออ เราก็สั่งใส่บล็อกไม้ เออ เพื่อความ โหดของเรา เด้ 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 ใส่เข้าไป ผมไม่ได้ทำหลายๆชั้นอ่ะ ตรงนี้ก็ทำไปเยอะไปเลย จะเอาปะล่ะ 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 ใครมา ใครอยากมาก็มา มึงมา มึงมาเลย ไอแบบจะไอโหดร้ายอะไรขนาดนั้นโอเคแล้วก็ซื้อธนูก่อนนะตอนนี้ ธนูมันใช้เนี่ยหนึ่งเพชรเองอ่ะโคตรถูกแล้วก็ iron โอ้สิบเลยเว้ย เออมันใช้ iron แพงก็จริงอ่ะเออโคตรแพงเลยแหละ โอเคเราก็ซื้อดาบก่อนตอนนี้เราอย่าเพิ่งซื้อเลยนะไอพวกลูกธนูเราซื้อดาบเออ iron แล้วก็ อันนี้ซื้อไม่ได้โอเค เอาแค่นี้ก่อน โอเคเราจะไปไล่ตีเตียงใครดีดูดิดูสำรวจก่อนไอ้นี่แหละไอ้นี่คือลายแรกของเราโอเคช่างมันตอนนี้เราก็อืมรู้สึกว่าตรงนี้เขาจะไม่เล่นนะเออเขาแบบจะไม่มีพวก อืม เชื่องเขาไปเลยเราก็ไปเก็บไปไล่เก็บเพชร ก่อนดีกว่า เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น อ่ะผมก็เล่นเซิร์ฟฝรั่งเช่นเคยนะเพราะว่าเซิร์ฟฝรั่งนี่มัน คนเล่นเยอะตอนนี้ผมก็เออทำประมาณสิบโมงกว่านะสิบโมงเช้าเออก็อ่ะฝรั่งแม่งเอ้ยฝรั่งแม่งโอเคว่ะโอเคว่ะให้เล่นว่ะ โหห้าสิบเดี๋ยวมึงแบบโคตรถึกเลยเลยโอ้โห มันไม่มีอะไรให้เราแลกแหละ เออแลกไม่ได้เลยเลย ยังได้เพชร รู้ว่าเนี่ยเพชรอ่ะเห็นว่ามันแลกได้แต่ธนู <laughs> อะไรวะมันแลกได้แต่ธนูอ่ะเอาอย่างอื่นแลกไม่ได้เหรอฮะ โอ้โหเพชรเดี๋ยวเดี๋ยวขวานเพชรโอ้โหดาบเพชรใช้อะไร emerald emerald นี่มันมาจากไหนวะ เออผมว่าอันนี้มันเดี๋ยวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมว่ามันนี่มันคืออะไรคนเนี้ย เนี่ยผมบอกไม่ถูกจริงว่ามันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวดิเห็นปะเนี่ย เนี่ย เอองงมากงงมากงงมากงงจริงๆ โอ้โหมึงใช้เยอะไปไหนเนี่ย กะใช้ยันพรุ่งนี้เลยไหมโอเคตอนนี้โอ้โห ตอนนี้เราก็เอาบล็อกต่อไปตรงนู้นนะตรงแบบฝั่งนู้นนะโอเคเดี๋ยวเราจะต่อไปตรงนู้นแล้วกัน แต่เราตอนนี้เราก็ซื้อลูกธนูก่อน ธนูเอาสักสิบลูกก่อนให้สิบเลยสิบห้าไปเลยโอเคแล้วก็ ซื้อไปได้อ่ะซื้อได้อ่ะโอเคแล้วก็ต่อไปตรงนู้นนะเห็นว่าปราสาทอ่ะ ผมว่าต้องมีคนไปแล้วแน่ๆแหละแต่นี่มันก็อยู่แต่บ้านนะ โอเคเราก็ช่างมันเราก็อย่าไปสนใจมันมากเลยอ่ะเราจะไปลุยตรงกลางกันเลยดีกว่า ดี ไกลว่ะ ไกลว่ะ โอเค โอเคแล้วก็ต่อไปเลย อย่าเพิ่งมีคนมานี่เลยนะเว้ยอย่าเพิ่งมีคนมาหลอยนะเว้ยเดี๋ยวไม่งั้นตกโชว์เลยนะ ดีดีนี่นี่นี่อ่ะต่อไปต่อไปต่อไปโอเค แล้วก็ต่อถึงนี่เสร็จใช่ปะเออแล้วก็ จึ๊บปุ๊บจึ๊บ ปุ๊บ จึ๊บโอ้โหมั่วเลยชิบหาย โอเคนี่ อ่ะ ไหนในนี้มีอะไรไหมให้เราเก็บไหมโอเค เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรให้เราเก็บแหละใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเมื่อกี้โดดตกโอ้โหกูก็ตกใจหมด อืม อือหือธนู โอ้สิบเลยว่ะ นี่ขึ้นไปเอาอะไรดูดิขึ้นไปเอาอะไร ดูก่อน ต้องดูนะว่าเราต้องขึ้นไปเอาอะไรโอ้โหเอมเมอรัลว่ะ มีปะไม่มีเอ้าทำไมไม่มี เออทำไมไม่มีวะ เอองงครับงงงงสุดๆทำไมมันไม่มีให้เราเก็บเอานี่เก็บอะอ๋อแสดงว่ามีคนเก็บไปแล้วนะอะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวคนเป็นหลอยบ้านนะ <laughs> กลัวแบบไอ้คนข้างๆเราเดี๋ยวแหละมันจะเป็นหลอยอะ โอ้ยเก็บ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  วิ่งบนเลยกู โอเคแล้วได้เก็บรัวเลยนะนี่วิ่งรอบเดี๋ยวโอ้โห โอ้ย รวยรวย อ่ะขอกลับไปก่อนนะแป๊บนึงมันเดี๋ยวมันจะสายเกินไปที่เราจะ โอ้โหโอ้โห รัวรัว เมื่อกี้เหมือนจะมีอะไรอยู่บ้านเราเมื่อกี้มองนึกว่ามีคนอยู่บ้านโอ้โห ไปตอนกลางคืนนะเพราะว่าเออ เพศ เพศมันไม่มีคนบ้านหลังนี้เอ้ยมีว่ะหลังนี้มีหลังนู้นก็มี หลังนี้ก็มีเดี๋ยว เราควรทำยังไงดี เฮ้ย เอาวะมันมาทางนี้ว่ะ ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่เพื่อนเลย เราไปฆ่าเลยดีกว่า เราไม่ต้องไปคิดอะไรบ้างนะเราฆ่ามันเลย เดี๋ยวตรงนี้ไม่มี เอ็น พี ซี ให้แลกนะตรงนี้โอเค อืม สุ่มๆ สุ่มโป่งไปสุ่มโป่งเกมมิ่ง โอเค มาโอ้โหมันมันนี่ว่ะ มันตีไว้ว่ะอืม มันตีไว้ว่ะเราไปไม่ได้อ่ะ อือหือ ผมว่าเราต้องซุ่มข้ามตรงเนี้ย เออ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซุ่มก่อนซุ่มก่อนซุ่มโป่งเกมมิ่งเว้ย เดี๋ยวเล็งหัวมัน นั่นแน่กลัวละสิกลัวละสิ กลัวละสิ กลัวละสิ จะไปฆ่ามันนะแต่แบบกลัวสู้มันไม่ไหวอะกลัวแบบรอนตีเราตกอะเออเดี๋ยวเราก็ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็กลับบ้านเรานะแป๊บหนึ่งอืม เราต้องไปซื้อขวานนะเพราะว่าขวานมัน ทำให้เราอยู่รอดได้อ๋อเดี๋ยวเรากูติดอะไร เอ๊ะ <laughs> เมื่อกี้แม่งติดอะไรโคตรตกใจโอเคไม่ใช่โอ้โห แล้วก็ซื้อขวานกันนะขวานนี่มันใช้โก โกนี่เอามาจากไหนวะ สองเองอะเฮ้ย สองเองเหรอ สองเองใช้ห้าว่ะ โคตรแรงนะผมว่าเดี๋ยวเอาอันนี้แหละมันเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพราะว่านี่ดู ลูกธนูยี่สิบแล้วก็ซื้อชุดก่อนแป๊บนึง ชุดที่มันใช้อะไร สิบ สิบสิบสิบเดี๋ยวสิบ อืมใช้เอ็มเอลสองใช้เพชรยี่สิบ อย่าใช้เพชรเยอะเกินไปละโอเค อ่ะเราแค่นี้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เตียงแตก เมื่อกี้โดนหลอยว่ะ ผมว่าไอ้นี่แน่ๆเลยที่มันหลอยเราอะโห มึงใช่ไหมไอสัตว์ได้ได้ได้มันมาหลอยเตียงเราอะโหไอ้ชั่วไอ้เลวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอเราแน่มันต้องเจอเราแน่เดี๋ยวเพิ่ง เราต้องหลอยเตียงมันคืนนะเพราะว่า <laughs> ไม่หลอยเตียงเราเนี่ยเห็นว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันไม่มีคนป้องกันเนี่ยคนหนึ่งอ่ะเออคือเราเสียเปรียบเต็มๆอ่ะ อืมเราก็ไม่ค่อยอยากจะไอ้นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราซื้อชุดก่อนชุดที่ใช้เพชรยี่สิบโอ้โหเพชรยี่สิบเลยเหรอ เออใช้โกโกนี่ใช้อะไรซื้อได้วะโกเนี่ยฮะเดี๋ยวแป๊บนึง อืม ก็ไปทำอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โห เนี่ยตีไม่ได้อ่ะ อืมเดี๋ยวเราต้องซื้อไอ้นี่ก่อนซื้อบล็อกไปฆ่ามันนะเพราะว่าเออ นั่นแหละต้องฆ่ามันให้ได้ กูจะฆ่ามอง <laughs> ก็เหมือนเคี้ยวแม่งเลยไอ้เคี้ยเนี่ยโอ้โหมันมาไหลอ่ะมันมาไหลบ้านเราอ่ะ ไปเว้ยเราต้องลุยละไม่ไหวละโอ้โห มาทำงี้กับเราได้ไง นายทำอย่างงี้กับเราใช่ไหมได้ มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเคเราไปจะไปฆ่ามันนะเออจะต่อบล็อกไปฆ่ามัน ดูดิ มันไม่อยู่ใช่ปะเออ ต่อเว้ยต่อเว้ย ต่อเว้ยต่อเว้ย นี่นี่นี่ต่อไป โอเค มันไม่อยู่ใช่ไหมมันไม่อยู่ใช่ไหม <laughs> อ่าดู ดูมันปิดดิ นี่ไงสัตว์หลอยใช่ไหมมาหลอยใช่ไหมไม่ได้ เนี่ยเป็นคนอย่างนี้นะเออมันชอบมาหลอยอ่ะโอ้โหไม่ดีเลย แต่โกมันเอามาจากไหนวะ ผมไม่รู้จริงๆว่าโกมันเอามาจากไหนอะตรงนี้เหรอ เออไม่แน่ว่ะแต่ตอนนี้เราก็เฮ้ยโอ้โหมีเพชรสามสิบ เพชรสามสิบเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเรา กลับบ้านเราแป๊บนะเออเราจะไปแบบลุยที่อื่นต่ออ่ะแล้วก็ตีเตียงไปแล้วหนึ่งหนึ่งที่นะโอ้โห โอเคถึงเราจะไม่มีที่เกิดใหม่แต่เราก็อ่ะจะพยายามเล่นแบบเต็มที่เลยให้แบบชนะนะ โอเค บล็อกไม้ โอ้เพชรสามสิบสามว่ะ ผมว่าต้องทำพวกดาบพงดาบเพชรอะไรซะละให้มันแบบตีแรงๆอ่ะเออ มีดาบอะไรไหมให้เราไหมดูหน่อยดิ ตรงนี้เราซื้อลูกธนูก่อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว กล่องเนี่ยเก็บไป ดาบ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 จ้าดาบโอ้โหสิบโกว่ะ นี่ห้าเอ็มรอเอง เออเอาอะไรดีวะ โกนี่ซื้ออะไรได้บ้างเดี๋ยวดูชุดก่อน ชุดสิบโกว่ะ ซื้อชุดก่อนแล้วกันโอเค แล้วก็ซื้อเออห้าว่ะซื้อดาบเดี๋ยวเราจะไปเอา emerald นะ emerald เพิ่มดีกว่าเออ โอเคแล้วเราไปเลยไปเลยลุยไปเลยตอนนี้ อืมโหเพชรสามสิบห้า จะบ้าเหรอ จะบ้าเหรอขนาดนั้นเดี๋ยวเจอเฮ้ยชุดเพชรว่ะโอ้โห ชุดเพชรทั้งชุดเลยว่ะใช่ปะเนี่ย เฮ้ยไหวปะเนี่ยกู ไหวปะวะ ไหวปะวะไหวปะวะดูดาบเพชรด้วย ดาบเพชรว่ะดาบเพชรอ่ะ โอ้โหแพ้ตายเลยโอ้โห ไม่น่าเลย อือดูแม่งโหดจริงไงคนเนี้ยโอ้โห เพชรทั้งตัว จะเอาอะไรไปสู้มันวะ ถ้ามีดาบเพชรแล้วตีก่อนอย่างนี้เราอาจจะชนะนะอะ แล้วก็มาเล่นแบบเป็นทีมบ้างดีกว่าสักอีกสักเกมหนึ่งเนาะเออ เป็นอันนี้แล้วกันเอ้ยเล่นไม่ได้ เอาตรงนี้แล้วกันโอเคแล้วก็อ่ะเป็นทีมเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเดี่ยวเกมหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้บอกหนึ่งคนดูพอเข้ามาปุ๊บแม่งเต็มโอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่สีอะไรวะสีอ่ะช่างมันเดี๋ยวมันจะจัดให้เองนะเพราะว่า มันจะใช้เล่นเป็นทีมไม่ได้เออคืออย่างเงี้ยแบบอืมเล่นเป็นทีมมันไม่เหมือนเซิร์ฟไทยอ่ะอ่ะเดี๋ยวตอนเย็นผมว่าจะไปเล่นเซิร์ฟไทยแล้วกันเออเซิร์ฟเซ็กซินนะเออใครที่อยากเจอก็มาได้เลยนะเฮ้ยโอเค เอ่อทำไงต่อเนี่ยเอ้ยเพื่อนออกมาละ โอเค อ่ะสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ Minecraft <laughs> กับคนอะไรก็ไม่รู้ตัวดำๆนะโอ้โหแต่ skin มันเท่นะไม่เหมือน skin เราเดี๋ยวเขาชาวบ้านโอเค ไปเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราต่อไปเอาเพชรให้แป๊บหนึ่งนะ อืมไอ้เพื่อนมันนิ่งยังวะ มึงเล่นไหมเนี่ยเฮ้ยจะบอกกูเล่นคนเดียวอีกแล้ว โอ้โห ชิบหาย Hello my friend นายไม่คิดจะช่วยเราเลยเหรอ เคลียร์เราก็ตีเล่นก่อนตีเล่นรอไป <laughs> มันคืออะไรอะเนี่ย แล้วมันทองมันเอามาจากไหนวะผมอะหาไม่หาไม่เจอเลยทองมันเอามาจากไหนนั่นอะ อืม โอเคแล้วก็เอาไปต่อไปตรงกลางเลยนะนี่ เฮ้ยเพื่อนมึงเล่นไหมเนี่ยเพื่อน ฮัลโหลฝรั่ง มันไม่เหมือนมันไม่เล่นเลยวะไอเนี่ยเออมันเป็นอะไรของมันวะ มันซึมเศร้าเหรอ เฮ้ยเพื่อนชีวิตเราต้องดิ้นต่อไปไว้เราอย่าไปซึมเศร้ากับเรื่องแค่นี้เลย <laughs> ดีกูไปสอนเขาเฉยเลยโอเค ดีอ่ะต่อไปต่อไปก่อนต่อไปก่อน ต่อไปก่อนให้ต่อไปก่อนให้ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอาตกเฉย อ๋อนี่ถึงละจะถึงละอีกหน่อยนึงเลย ถึงยังถึงยัง ถึงยังถึงยัง ไม่ถึงวะ เออแล้วต้องต่อไปอีกหน่อยนึงนะ โอเคถึงยังโอเคถึงแล้ว นี่ต้องต่ออย่างระมัดระวังนะเพราะว่าเออเรายังไม่อยากตายนะบอกตรงว่ายังไม่อยากตาย โอเค นี่โอ้โห แต่ว่าไปเพื่อนกูมันเล่นปะวะ เพื่อนได้เล่นเปล่า Hello my friend รู้สึกว่านี่มันไม่เล่นอ่ะเออชิบหายละ กูเล่นคนเดียวอีกแล้ว อ่ะก็เป็นการต่อให้ฝั่งมันแล้วกันนะเราไม่ต้อง <laughs> กูโหไม่อยากจะต่อให้เลยกูเนี่ย เนี่ยเราทำไปหลายชั้นนะเพราะว่ามันโดนหลอยเมื่อกี้โดนหลอยง่ายมาก โอเค นี่ต่อเข้าไปต่อไป นี่นี่ต่อเข้าไปเว้ยต่อเข้าไปเว้ย ก็สงครามบนเตียงผมว่ามันก็เล่นมันอะแต่ถ้าแบบเจอแบบเกรียนๆมามันก็เล่นไม่มันนะเพราะว่า เออถ้าเล่นเป็นทีมต้องใช้ทีมเวิร์กสูงอะเออทีมเวิร์กสูงมากเพราะว่าคนนึงต้องไปฟาร์มคนนึงต้องเฝ้าของอะไรเงี้ยเออแต่กูนี่ <laughs> ชิบหายแล้วไอ้สัส ดูดูดูอ๋อเกิดเกิด lag เกิด lag นิดนึง กี่ lag อะไรอะเออเน็ตก็ไม่ได้เป็นไรนะเพราะว่าเน็ตบ้านผมมันก็ มันก็แรงอยู่อะเออคือต้องร้อยกว่าเมกเอ้ยต้องร้อยเมกอะ เป็นไปได้ไง โอเคเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อนนายมาแล้วเฮ้ย โอ้โหสุดยอดเพื่อน เรานี่นับถือนายนายมาปุ๊บเรานับถือเลย <laughs> คนนับถือด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเราทำบล็อกก่อนแป๊บนึง Diamond diamond hello diamond hello diamond hello diamond เฮ้ย โอเค เออไปเอา diamond ไปเออ ให้มันเอา diamond ไปแลกของนะเราจะเล่นเป็น support นะเพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะเป็นแบบพวกบุกอ่ะเออเพราะว่าเห็นปะแพ้ตลอดเลยอืมผมเล่นไม่เก่งอ่ะพวกบุกอ่ะพวกบุกมันคือแบบ ไม่ต้องไล่ไล่ฆ่าไล่ฟันเงี้ยผมเออตีสู้เขาไม่ค่อยเก่งนะผมไม่ใช่สาย พี วี พี บอกไปแล้วบอกไปแล้วว่าผมสาย support เข้าใจไหมเออ เด้เด้เด้ใครเล่นกับผมเนี่ยโหสบายใจได้ว่าผมเฝ้าบ้านให้นี่ <laughs> เพื่อนไปตรงกลางยังไม่ได้โอ้โหเป็นไม่ได้ รู้สึกว่าผมจะเป็นกว่าไอ้นี่นะ <laughs> ไม่อยากจะชมตัวเองเลยว่าตัวเองเล่นเป็นแต่ผมน่าน่าจะเป็นกว่าไอ้นี่แล้วกันนะอ่ะ ก็เออช่างมัน เราก็อ่ะลุยๆไป มันทำอะไรวะ โหมันมารอเก็บว่ะอ๋อมันจะฟาร์มของให้ได้เยอะที่สุดโอเคช่างมันเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็ซื้อเอ่ออะไรที่เป็นเพชรก่อนธนูนะอ่ะ แล้วก็ อืมชุดชุดที่เป็นเพชรนี้ปะไม่มีโอเคแล้วเราก็เอาบล็อกก่อน เดี๋ยวต่อไปตรงกลางนะตรงกลางนู่นเลยใช่ไหมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกลางเนี่ย มีคนต่อไปแล้วว่ะ เฮ้ย มึงจะไวกันไปไหม Hello my friend Hello my friend ดูดิมันต่อไปตีทางฝั่งนู้นเสร็จแล้ว ฝั่งนี้มันไปไม่ได้ว่ะ ผมไม่ค่อยอยากไปเลยตรงเนี้ยเพราะว่ามัน มันไม่ดีอ่ะ มันไม่ดีจริงเลยเฮ้อ แต่ตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันก็บ้านใกล้ๆผมนี่หว่า อ้าว อ้าว โดนกูแน่อย่าเพิ่งเราต้องเป็นสายลอยนะ เฮ้ย โหดูดิ แล้วมันมีเอาทองมาจากไหน อืมมันเอาทองมาจากไหนวะ ทองนานๆมันจะตกกันเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เออว่ะมันได้ทองว่ะเฮ้ยได้ทองว่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ซื้อดาบก่อนนะดาบเราไม่ค่อยจะไปโอเค เรามีดาบใช้ละอ่ะต่อไปเราก็จะไปไปตีบ้านข้างๆนี่แหละเนี่ยว่าไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนขอบ้างดิ my friend เราขอบ้างนะ เราจะก็จะแอบไปแล้วตรงกลางเห็นไหมโหดูดิมันเดินไปเดินมาใหญ่แหละโอ้โห เฮ้ยให้เราบ้างดินาย เฮ้ยที่นี่มันไม่ทำอะไรเลยคือชีวิตมึงไม่เอาอะไรแล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะด่านะเพราะว่าเออดูมันทำดิ คือให้ผมเล่นคนเดียวเหรอ ไม่ดีมั้งเพื่อนไม่ดีมั้ง โอเคเราต่อไปฝั่งนี้ นี่ เราจะไปหลอยบ้านมันนะครับโอ้โห เราจะไปหลอยบ้านมันเว้ยเราจะไปหลอยบ้านมัน นี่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  เคลียร์แค่นี้ก่อน โอเคนะ โอเคเราก็ไปหลอยไปหลอยไปหลอย เราอย่าไปกลัวนะเพราะว่ามันมันไม่ เราก็ไม่ได้โหดมันก็ไม่ได้โหดนะเออเราก็มันก็คนเหมือนกันนะอันนี้ โอ้โห แต่เราจะไปหลอยเนี่ยเรากลัวโดนมันหลอยมากกว่า แต่นั้นมันไม่ทำอะไรเลยเออเพื่อนเราอ่ะเออมึงไม่คิดจะช่วยชีวิตไอ้กับกูหน่อยล่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาของกัน ไปเอาบล็อกเพิ่มนะเฮ้ย ดูมันทำดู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 มันทำ เดี๋ยวสีแดงโดนละอ่ะสีแดงตายไปหนึ่งนะอ่ะตอนนี้ก็เหลืออยู่เนี่ยน่าจะเป็นสีเราสีอะไรวะ สีเราเป็นสีน้ำเงินนะ โอเค เราไปเติมต่อดีกว่า เราก็จะไปหลอยบ้านเขานะครับผม ก็จะไปหลอยบ้านเขานะครับผม เดี๋ยวนะ มันคงไม่รู้หรอกมั้งไอเนี่ย เห็นปะมันแบบเงียบๆไปแล้ว เฮ้ย แน่ไม่รู้ละเซ่ไม่รู้ละเซ่มาเด้ เดี๋ยวเราต่อเพิ่มอีกหน่อยนึง สีเหลืองโดนไปอีกหนึ่งโอ้โห อืมอืม อืมสีแดงโดนอีกไอ้สีเขียวสีเขียวโดนไปอีก อ๋อไอ้ตัดรู้จริงโอ้โหมันรู้ทันอือ มันรู้ทันว่ะ <laughs> มันรู้ทันเราโอ้โห เราอุตส่าห์จะไปเรียน เดี๋ยวมันมานะ เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ มาปะ ไม่มาเว้ย ไม่มาเว้ย เดี๋ยวเราจะไปตีรัวๆเลย แต่ว่านี่มันไม่เล่นแล้วอ่ะ เออทำยังไงกับคนคนนี้ดีครับเออผมว่า <laughs> ผมทนไม่ไหวเขาแล้วนะ คือมันไม่ทำอะไรเลยดูดิ โอ้โห มันมาปะวะมันไม่มาวะ เฮ้ยทำไมมันไม่มาวะปกติเป็นผมผมต้องมาแล้วน่ะแบบหืม เดี๋ยวดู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 ท่าทีมก่อน ให้มันเข้าบ้านไปก่อน นี่ระวังใหญ่ไว้เลยระวังใหญ่เลย แน่ เอ้ยมาดิ มาดิกูตีรอเลย มาดิ มาดิ ไอ้มันอ้อมว่ะมันอ้อมว่ะ มันอ้อมว่ะ สีน้ำเงินตายแล้วโอ้โหกูนี่เอง โอเคเราวิ่งไปบ้านมันนะเออ Hello my friend อ้ายอ้าย มันโวย โอ้โหอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้หลอยบ้านมันนะเออเมื่อกี้แม่ง ทำเราแค้นมากเลยเออช่างมันแต่เรา ดูดิโคตรชั่วดูดิ อ่ะมันก็ไปหลอยบ้านเราใช่ไหมเออช่างมันเราอย่าไปสนใจเออเดี๋ยวดูดูไอ้ดิ ให้มันตายไปได้ไอเนี่ยโอ้โหมันแบบไม่ช่วยเราอ่ะมันสองคนเราคนเดียวอ่ะเออไปสู้เรามันอะไรมันได้วะอ่ะแต่อย่างน้อยเราก็ได้หลอยบ้านมันนี่ไอ้นี่บอก เอ้ยเซ็งจังเลยเอออ่ะงั้นก็ part นี้เราก็ได้หลอยบ้านมัน แล้วก็ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะถึงจะกากมาไหนก็ไม่เป็นไรนะแต่เราได้หลอยบ้านมัน แค่นี้กูก็สะใจแล้วเออก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเออก็สำหรับ part นี้ก็ bye bye